ช่วงการฝึกฝน 2 อาทิตย์ก่อนที่เราจะได้ไปแสดงงานแรกของเรานะ จะต้องทำอะไรกันบ้าง นั่นก็คือ ซ้อมค่ะ ซ้อม แล้วก็ซ้อมค่ะ เนื่องจากวงไอมิมีเพลง Rocket ซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลแรกอยู่แล้ว เราที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ จึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยน blocking แล้วก็ต้องจำท่าเต้นให้ได้ทั้งหมดภายในเวลาไม่กี่วัน คือเหนื่อยมาก ถ่ายรูปเปิดตัว member ใหม่
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
เรียน acting เรียนร้องเพลง และสภาพหลังจากซ้อมเสร็จ
今日も自分らしく
หัวเรียบมาก
ご機嫌に過ごしたい。
หลายๆ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อาจจะยังไม่รู้จักวงไอมิ แต่ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 9 คนด้วยนะคะ ทั้งเพจ Facebook และ Instagram เลย ฝากติดตามและให้กำลังใจและผลงานใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆ นี้นะ บ๊ายบาย